รถหรูซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในมือของทางด้าน ดีเอสไอ
อืม
นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับนายดนัยโคตรอาสาซึ่งก็ถูกคำสั่งย้ายนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านของคุณดนัยก็ขึ้นไปเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจนายดนัยเป็นร้อยๆสายเลยนะครับแล้วก็ การโยกย้ายนั้นคุณดนัยก็บอกว่าก็ ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับในสมัยที่ตัวเองรับตำแหน่งอยู่ที่ศรีสะเกษนั้นมีการจดทะเบียนรถหรูไปเพียงแค่7คันเท่านั้นนะครับมีเอกสารหลักฐานต่างๆครบถ้วนถูกต้องพร้อมที่จะให้ตรวจสอบนะครับซึ่งบรรยากาศในตัวเมืองศรีสะเกษล่าสุดนั้นนักข่าวก็รายงานนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลปกติตอนเย็นๆเนี่ยเรามักจะเห็นรถหรูติดป้ายแดงออกมาวิ่งขับอวดกันอยู่เป็นประจำแต่ตั้งแต่มีข่าวนะครับรถหรูถูกไฟไหม้ที่ปากช่องนั้นแล้วก็มันพัวพันมาถึงขนส่งจังหวัดศรีสะเกษรถหรูที่เคยวิ่งกันขวักไขว่ในเขตเทศบาล 5-6 คันนั้น 2-3 วันมานี้เงียบเลย ไม่โผล่มาเลย นะไม่มีการวิ่งอวดกันเลยนะฮะ นี่ครับ
โผล่มาก็โดนยึดดิ
ครับแล้วก็มีรายงานข่าวนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่รายงานข่าวครับโทษครับปปชนะครับคุณภักดีโพธิสิริบอกว่า เรื่องของการตรวจสอบการทุจริตเอื้อประโยชน์ให้ผู้ประกอบการนำเข้ารถหรูนั้นก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิอดีตเลขาธิการปปทเคยส่งสำนวนพร้อมหลักฐานให้กับปปชไต่สวนก่อนถูกโยกย้ายออกไปจากตำแหน่งนะครับล่าสุดนั้นคุณภักดีก็บอกว่าผมก็เสนอคำสั่งแต่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงประเด็นที่เกิดความเสียหายจากการที่รัฐไม่สามารถจัดเก็บรายได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากรถเหล่านี้ได้นะครับเราคงจำได้นะครับว่าคุณดุษฎีอารยวุฒิตอนที่เป็นปปทนั้นตรวจสอบหลายเรื่อง
ครับ
นะครับตรวจสอบเรื่องการเบิกงบไปช่วยน้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้ใช้ในแง่ของเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมจริงๆต่อประชาชนจริงๆแล้วก็มีเรื่องของรถหรูด้วยก่อนจะถูกเด้งไปนะครับ ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าเครือข่ายนำเข้ารถหรูนั้นมีนายทุนกิจการรถซุปเปอร์คาร์จะเป็นผู้ลงทุนสั่งซื้อและนำเข้ามาผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังผ่านทางท่าเรือคลองเตยนะครับโดยกลุ่มนำเข้ารถนั้นจะวิ่งเข้าหาเครือญาตินักการเมืองเพื่อให้ช่วยเหลือในการวิ่งเต้นอาทิวิ่งไปหากลุ่มการเมืองที่ปากน้ำกลุ่มกำแพงเพชรกลุ่มนครปฐมกลุ่มลูกเจ๊คนดังและกลุ่มเพื่อนอลูกชายนักการเมืองใหญ่และกลุ่มฝั่งธนบุรีนะครับต้องจ่ายให้กับกลุ่มนักการเมืองเหล่านี้เนี่ยนะฮะคันละ1 ล้านนะฮะถ้าจะให้เครือข่ายกลุ่มนักการเมืองช่วยจ่ายมาคันละ1 ล้านแต่ระยะหลังนั้นก็มีการตรวจสอบเข้มงวดนะครับทางเครือข่ายที่นำเข้ารถหรูนั้นก็มีการต่อรองกับทางกลุ่มนักการเมืองว่าขอลดราคาลงมาเหลือเพียงแค่คันละ 500,000 ได้ไหม
อืม
นี่นะฮะ
อือหือ